ไม่กลับไปก็คือ เราอยู่ที่บ้านนะคะ คุณย่าตื่นนะคะ สองโมงนะคะ บางทีตื่นมายังทำงานต่อ เปิดอะไรดูอะไรแล้วก็หลับต่อ หรือว่าไม่หลับก็นอนเล่นนะคะ แต่ลุกจากที่นอนสองโมงก็สามโมงก็มีนะคะ กาแฟก็ตื่นมานะคะ คุณสาก็เสียบน้ำไว้รอไว้แล้วเขาก็กินกาแฟเองนะคะ นี่ก็คือเราอายุเยอะเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราแบบเมื่อก่อนมันอยากไปอยากไปมันก็อาจจะเป็นดวงชะตานะคะ หรือว่า มีอะไรกำหนดนะคะ คือเคยดูกราฟชีวิตเขาบอกจะได้ออกบ้านไม่เชื่อ จริงๆแล้วลูกไม่ให้ไปนะคะ แอบหนีไปหลายครั้งขอลูกไปนะคะ มันเป็นเหมือนกับว่าเราอาจจะทำบุญร่วมกันในชาติ ไหนๆนะคะ ดูข่าวเราก็ดูข่าวทั่วไป ติดตามนักร้องติดตาม นักร้องทั่วไปหมดเลยเป็นคนชอบสนุกเนาะค่ะ แต่ไม่เหมือนกับดูข่าวนะคะนายช่างกับคุณนายนะคะ ดูจนแบบเราไม่หลับไม่นอนนะคะ ดูจนแบบกลัวไม่ได้ไปสามเดือนผอมนะแต่เดี๋ยวนี้อ้วนมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในห้องครัว จะจัดห้องครัวยังไม่เสร็จนะคะ ลูกจะติดเครื่องกรองน้ำให้พ่อไปกรองน้ำที่โน่นตลอด ลูกเลยจะติดที่บ้านให้ เดี๋ยวจะไปบ้านสวนด้วยนะสวนของลูกนะคะ ก็ไม่ค่อยถ่ายได้ถ่ายเท่าไหร่แอบถ่ายนะคะ ลูกเขาเป็น อิสระเขาไม่ชอบให้นะคะ เขาไม่เหมือนคนอื่น ถ้าเหมือนคนอื่นโทษนะ จะลงหมดนะสำหรับลูกที่เขาแบบ เป็นส่วนตัวนะคะ เหมือนเขาไปเชียงใหม่ไปเนี่ยนะคะ ไปคลินิกของลูกยังไม่เคยได้ถ่ายนะคะ เห็นไหมตอนที่ไปเป็นกำลังใจนายช่างที่ ที่รัฐสภาก็ไปนอนคลินิกของลูกนะคะ ฝนตกนะคะ ขึ้นทางด่วนนะคะ จากรัฐสภาไปที่บางพลีนะคะ ก็หน้าหน้า คลินิกอยู่หน้าโรงงานคลินิกกิฟฟารีนเราไปเช่าบริษัทกิฟฟารีนนะคะ หลายปีเลยนะคะ แล้วก็มีสองคลินิกที่ไทยประกันอีกนะคะ ก็คือเป็นส่วนตัวเนาะไม่ค่อยที่จะถ่าย ไม่ค่อยที่จะให้ใครรู้ว่าเราทำอะไรหรือว่า มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากนะคะ ที่บ้านสวนลูกนะคะ แล้วก็ที่ทำงานของลูกทุกที่คลินิกทุกที่นะคะ <laughs> เลยไม่มีใครรู้นะคะเนาะ ร้อนมากเลย ไม่เปิดแอร์นะคะ แอร์ก็มีพัดลมก็มีนะคะ ปิด ไปดูสวนผัก โอ้อากาศมันร้อนมากเลย นี่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวลูกก็ให้ทำห้องครัวข้างล่างด้วยเผื่อแม่ มีบนบ้านแล้วก็มีข้างล่างก็แม่สะดวกที่ฝุ่นนะเนี่ย นี่ก็เป็นกระจกนะคะ นี่ห้องครัวนะคะ เตาแก๊สเดี๋ยวอ่างน้ำ อ่างน้ำอ่างล้างถ้วยนะคะก็ขนของ เตาแก๊สไปไว้ให้เลยนะคะ ห้องครัวอุ้ยสวนผักสวนผักนี่ผักออกนี่ออกลูกแล้วนะจ๊ะมีสองที่ทางโน้นด้วยแล้วก็ทางนี้ด้วย <laughs> นี่ก็คือ ความสุขของคุณย่าจันหอมนะคะ